มีท่านได้ซ้อมมาโมะนี่
คนมีครบวิธีซ้อมเนาะมื้อนี้นะ
เอาเลยในนั้นอี ทีมยิงนะคันถ้ามีครบก็คือจบ มื้อแรงกินข้าวก็พอละ ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อมื้อนี้คอยพาสุคน มาบ้านบึงพะเนาะเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต หมู่บ้านนี่นะตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสะหวันนะเขตจนมาฮอดนี่กะ109กิโลพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เขาซ้อมเฮ่อ บ้านบึงพะเนาะนี่ซ้อมเฮ่อเต็มแข่งขันเดินหน้าเดินหน้าล่ะมีแข่งเฮ่ออยู่พูนอยู่ในกระโตเมืองอัศพรนี่ละเป็นหนองสะหรือว่าเป็นหนองซื่อๆมีแม้นแม่น้ำธรรมชาติหนองที่เขาขุดขึ้นมาละ แบบใหญ่ๆระดับ100 เมตรแต่นี่นะเต็มรอส้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเดินหน้า อยู่กระโตเมืองอัศพรหนองสะเยอ อันนี้ละเขากำลังซ้อมอยู่แต่ละหมู่บ้านก็ได้กันทั้งหมู่บ้านเลย มีแม่น้ำเซภาคกลางหรือไกลกับแม่น้ำเซก็จะได้เปรียบแบบนี้ละ ตอนนี้ทีมสาวกำลังลงมายังมีทันครบเดียวอยู่ได้นี่6 โมงกว่าๆตอนนี้ ทีมชายขึ้นหอบสองแล้ว
เพื่อเราเป็นกรรมการไหมเหรอ ลงน้ำเอาเฮ้อขึ้นกึบอยู่อะไร ย่าไม่โหดไม่หามลงแนวมองเนี่ย นักที่ไพ่ชอดีที่ตีเดียวเขายังถ่ายเอากึบอยู่ แล้วก็เอ้ย เพ้นน่ะผู้ใจห้าก็ไปอะหน่อย
ตอนนี้ตะเวนกำลังจะขึ้น
เกลียวเพิ่นนะ อันนี้หน้าผู้เจ้า เกลียวเพิ่น
สีพายยิงกำลังรอเดียวอยู่ ยังมีทันลงมาพร้อมเดียวอยู่นี่
มันมีแม่นเลิงนั้นเลิงลงมาพี่ มีแม่นเลิงไป
มาซับผู้ชายเนี่ย
เจอมากมาต้องมาหลายเนาะ
กำลังฝึกนับ
มากระตักจังมา
ซ้อมจากเดินแล้วโม
อาทิตย์
ซ้อมหลายอาทิตย์แล้วบ่ ตอนนี้เขากำลังซ้อมเต็มไปสงเฮอเดินหน้าอยู่หนองสะเยอเมืองอัศพรพุละ แต่ว่าทีมยิ่งยังมีท่านมาครบ สวายแล้วเขาก็เลยฟ้าวลง เอาผู้ชายและ เอาผู้ชายมาสลับเอาคนเรา
มันหนาวแล้วมันมีลมก็ได้ เราคือผีบ้านนี่เพิ่มอีกอย่างนะ
<laughs> ผู้ยันทรงสลิดเป๊ะก็มีผม คันถ้าลงไปมันอาจจะล่มคนมีลาย เมื่อแล้วบ่ ทีนี้อย่าเมื่อละ เมื่อนี้ละอากาศหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สีฝ่ายผู้หญิงก็เลยมีลงมาเปลอบางคนก็ได้
ยืมเกิบไปนะกูจ่าเดี๋ยวดูช่องเฮอนะเนี่ยซ่าแล้วมั้ง เกิบนี่มีแม่นบอกละคักขอโทษนี่ คักไม่ไฟแรดๆนะ
เฮอกะโหนั่น ก็กว่าน้ำบ่อแล้วมันบุยบุยบุยขึ้น
ไปเถอะเบิ้งไป แล้วมัน
2 4 6 8คนผู้หญิง แถวเขตบ้าน เบงจอมหาด นายอนนี่ เป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำเซ เขาสิได้เปบแน่ เขาได้ลงฝึกทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงๆตอนกลับมาแต่ไหแต่นา เขาลงมาฝึก มีแม่น้ำเซผ่านหมู่บ้านเขาเด้ แม่น้ำเซจำพร ที่มันไหลลงแม่น้ำคลอง ตอนนี้กำลังขึ้นไปจุดปล่อยพูนเหนือพู100 กว่าเมตรบ่ มองนี่เป็นวัดมองนี่ โค้งลงไปหันอี ไปฮอนหันก็เอิ้นวังโค้งมี สะพานแขวนหรือว่าโคอู้อยู่เมืองนั้นระหว่างบ้านบึงกับบ้านเวง
ขึ้นนี่เด้อขึ้นนี่เด้อ ขึ้นนี่ดันเนี่ย
เอาบ่กึบบ่มาซอยนะ
ไหนบ่เนี่ย
โอ้สุนัขมันเอา
โอ้ย
พูดพูดรอพูดเลย โลงแม่ลงแม่ลงแม่ไม้นะ
ลงยุงไว้นะแม่
กูก็ยอมลง นี่ตอนนี้ โอ้โห จ้อย
โยมีเบรก
จับนั่น
บายบายก็มียังเบรกอยู่
มันโห พายรอบเดียวเราต้องมาจอด เอาน้ำออกก่อนวิทน้ำออกยังไปต่อได้
โอ้มันไปได้เลย ไปได้ได้
เกิดมาเป๊ะอายแท้
เนี่ยเดินตามน้ำเนาะเพิ่มก็น่ากระปุก เดียวเดียวได้
โอ้ย
ดอนตาเด้อ
คนนั้นเบิ่งแม่น้ำนะ
เดี๋ยวโลดเดี๋ยวโลดมาดิ
แล้วเขาก็ลงไม่เลยมันหนักเขา เบิ่งดูโทงกันเออแล้วนี่นะโต
ลงตัวลงตัวลงคนลงลงลง
เดียวตายก็ได้โตกันยังที่เออ
เฮ้ยแล้วจบทำก็โหเพื่อน
จอยไปไปไปดึงไป
จ้อยที่มาเอาทิ้งนะแก้ไปตายทิ้งนะ
จักมีจักความเนาะเพิ่งเงินสิลมแล้วไง จักมีนก
ไว้นะพี่
ซ้อมเฮ้ยเจ้าซ้อมเฮ้ยซ้อมเดี๋ยว
ไปเลยผู้เดียวก็ไม่แห้งเลย ไป
เดี๋ยวขึ้นแซวแล้วบัดนี้เคยจะฮอด7 โมงแล้ว
นับคนนะที่ปากซอยเดียว
12 คนแล้วยังบ่ได้
ซ้อมกับแข่งจริงแต่เริ่มเมยกว่า
แข่งจริงกับมือ
แข่ง
กับมือมีพร้อมเดียว
ยังมีพร้อมเดียวไปเลยก็เลยเมย ตอนนี้เอาเฮอขึ้นไว้แล้วบัดนี้ หยุดซ้อมแล้ว ตอนแรกมาก็ซ้อมอีกบัดนี้ ซ้อมสุกมือเลยสุกมือนี่เนาะ
ขอตัวคันจะรุดลง
เริ่ม
ไปเกี่ยวข้าวเพื่อมันได้ป่ะนี่ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ผู้เลิกก็ซ้อมแต่ซ้ำนี้แล้วก็ฟ้าวไปให้ไปหน้าอีกบัดนี้กะนี่ละวิถีชีวิต แถวผู้ไทยซุ่มเฮาก็ได้ มีได้ไปล้าไปการคืออยู่ในเมืองเพิ่นเดาะมีแต่ไปเฮ็ดเกษตรกรพี่เหล่านี้ละ เฮาดงเฮาป่าไปตามไห้ตามหน้านั่นละ ตอนแรงๆตอนค่ำๆผู้และ มาแต่ไห้แต่หน้ายังมาซ้อมใหม่ ตอนนี้ก็ค่ำๆ5 โมง5 6 โมงนี่วัยรุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิงมาแต่ไห้แต่หน้าเพื่อมันกะกลับมาซ้อมอีกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำเดียวว่าระหว่างตอนเช้ากับตอนค่ำๆตอนแรกแบบนี้นะ ตัวเลิศเขาละซ้อมหลายกว่าหมู่ไปเบิ่งนำเดียวเด้อ กำลังลงมาอยู่พู ทีมซ้าย ทีมยิงมีแต่ได้ขึ้นบ่มีแต่ได้ซ้อมบ่ทีมยิง ไปเพื่อนะ ลานสม
เจ๊มาด้วยละ
เจ น้ำเซ่ อย่าว่าเฮ้ยเจซะเนาะ ลานสฟิล์มมันนั่นก็ได้ มีท่านได้ซ้อมมานี่นะ มีท่านได้ซ้อมมาโมะนี่
คนบีครบบีได้ซ้อมแล้วมื้อนี้นะ
เอาเลยในนั้นอี ทีมยิงนะคันถ้ามีครบก็คือจบ มีซ้อมซ้ำ มือเสานี่ก็ มีครบไปเลย หันกะเฮอผู้ชายแซมน้อยนึง
นะเห็นไว้ห้าแล้วก็ช้า
ทีมชายแล้วบัดนี้
ปล่อยมันออกมา เขาออกมาทำนี้เท่ากับสปีดแบบสมมติว่าเขากายเขาก็แบบนี้ แล้วก็เขาเยอะไรเขาก็สปีดไปอีกเขาก็สปีด เขา ต้องมาไหล
<laughs> ได้ข่าวว่าสฟิล์มกับสโมะเป็นนางเอก MV เพลงบ่ เมื่อเลิกอ้อนะเพลงนะ
มื้อแรก
ฮะ
6:00
เมื่อนี้บ่
แม่
เออ
ติดตามเลย
เอา
เพลงเฮ็ดทักแค่สู่
โอ้ คิดว่าเดินหน้าพูดซะดอก นี่เตรียมฟังเด้อซะเด้อ ไปฟังอยู่ซ่องเลอ
ทิวแดนเมือง
ที่อยู่แดนเมืองว่างบ่ ที่อยู่แดนเมืองว่างเด้อเอาไปเบิ่ง เป็นภาษาไทย แต่ละคนก็เต็มซื้อบัตรเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเพลง มีสัญญาณแล้วบ่นี่บ้านบึงมีแล้วบ่ตอนนี้
มีเลย
นี่ไปเบิ่งซิเลยซะ
แถวนั้นเลย
คันถ้าเติมเน็ตไปเบิ่งซิเลยซะ
อยู่เฮิร์นบางเธอก็มีอยู่ก็พอได้
โอ้
แต่มันมีแห้งไปเลย
พอได้เบิ่งคลิปอยู่เนาะ หลานได้สามพิธีเป็นน้ำเขาบ่
บ่
อ้าวสลานเฮดม.6แล้วม.7ได้เนาะหลานเนาะ
มห้า
เอาม.5ตอนนี้ก็ค้ำแล้วทีมยิงแล้วไม่ได้ซ้อมซ้ำ ได้ซ้อมแต่ทีมซ้าย มามีครบเดียวเพิ่นเว้า มีอาบน้ำเซ่ไว้ซุ่มโตซะ
หนาว หนาว
อ้าว
เมื่อเมื่อเครื่องเป็ดละ
เดี๋ยวอ่ะ
เออขันเขาเฮ้ย
ขันทำเมื่อเริ่มมีซ้อมแล้วอาบอยู่เฮิรนเพื่อเฮิรนมั่นบ่
เมื่อกันยังสิเมื่อแบบเมื่อใช่กับไม่ได้เมื่ออาบเมื่อ
เออ อ๋อสลานก็งามอันนี้สลานพุ่นนะ เป็นแต่ชนะอยู่ดอกทีมชายนี่พร้อมเดียวอยู่นี่ แต่ฝ่ายยิ่งแล้วมีทั้งผู้ได้รู้ได้โผแล้วก็มีมันก็เลยมีพร้อมเดียว มีวัยรุ่นนำผสมเดียว อ้าวผู้ยิ่งด้วย มอนขนาดพ่อแม่พี่น้องเลย แถวบ้านนอกมันนาตอนค่ำๆนี่ได้ฟังนั้นก็เด็กน้อยเขาไปเดียวสะผมแซวๆอยู่ อาบน้ำดิน บางหมู่บ้านกันยังอาบน้ำในน้ำเซเป็นหลักอยู่ แม่น้ำเซจำพร
ขึ้นแม่มียิงนะขึ้นแม่
มื้อแลงกินข้าวก็พอละ ยังมีท่านได้แนวกินบ่ ตอนนี้กำลังจัดอยู่ว่าผู้เลอหรืออยู่ซ้ายอยู่ขวาเพราะว่าถนัดมีคือเดียวเด้
ได้เลยที่แรกเลย ไปยืมน้ำ เปิดฮอต
ตอนนี้ค้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมยิ่งขึ้นแล้วไม่ได้ซ้อมแล้วมันนี่นะ ตอนแรกนี่ขึ้นแล้วไม่ได้ซ้อมแล้ว ตะเว้นตกดินแล้ว เริ่มแนมพี่เลยบีเห็นละ เพื่อคือหึ้นเพื่อหึ้นมั่นแล้วได้ยังเลยแต่ผู้ชายตอนนี้คลิปนี้ก็จำนี้เด้อขอขอบคุณกับเจอนะมัดทุกคนที่รับชมโฆษณาให้แน่ก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมเด้อ